เก็บเงินอย่างไรให้เป็นที่พึ่งได้ในยามยาก หากคุณเก็บเงินคนเดียววันละนิดวันละหน่อยตลอดชีวิต แน่นอนว่าคุณจะได้เงินก้อนใหญ่ แต่ใครจะรับประกันว่าในยามเจ็บป่วยเงินก้อนนี้จะเพียงพอ แล้วคุณจะยอมเสียเงินทั้งก้อนที่คุณเก็บมาทั้งชีวิตงั้นหรือ จะทำยังไงให้เงินก้อนที่คุณเก็บแข็งแรงขึ้น ไม่ว่าจะเกิดอะไร ก็คงอยู่ไม่หายไป ทางเลือกหนึ่งคือ คุณนำเงินไปออมรวมกับอีกหลายๆ คน จากเงินก้อนใหญ่ รวมกันเป็นก้อน ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ยิ่งเก็บก็ยิ่งใหญ่ พร้อมมีคนกลางช่วยบริหารให้มันงอกเงย วันหนึ่งหากคุณเจ็บป่วย ก็จะมีเงินก้อนใหญ่นี้ดูแลอย่างเพียงพอ พร้อมรับการรักษาที่สะดวกสบาย เงินก้อนใหญ่นี้จะถัวเฉลี่ยกันไป ดูแลแต่ละคนที่เดือดร้อน ช่วยเหลือเงินก้อนให้กับคนที่สูญเสีย ส่วนใครป่วยหรือเสียชีวิต เราก็มีการตรวจสอบและขั้นตอนการเคลมที่ตรงไปตรงมา เพื่อความโปร่งใสและประโยชน์ของลูกค้าทุกคน ทั้งหมดนี้คือการทำประกัน การออมเงินกับประกันจะทำให้คุณไม่ต้องสูญเสียเงินที่เก็บสะสมมาทั้งก้อน ในขณะที่เมื่อเจ็บป่วยก็ได้รับการคุ้มครองที่สูงกว่าทั้งชีวิตและสุขภาพ เพราะที่ Allianz อยุธยา เราจะนำเงินไปลงทุนทั้งแบบมั่นคงและผันผวน ด้วยแผนการลงทุนที่แม่นยำเพื่อเป็นหลักประกันว่าลูกค้าทุกคนจะได้รับความคุ้มครองอย่างแน่นอน เรามีแบบประกันมากมาย และความคุ้มครองหลากหลายให้เลือก อลิอันซ์อยุธยา เคียงข้างทุกจังหวะชีวิต สนใจข้อมูลผลิตภัณฑ์ติดต่อ 1373 หรือ www.azay.co.th